บอกว่าท่านจะได้พบพระองค์บอกด้วยว่าจะพบพระองค์สำคัญว่างั้นนะ จะพระพบพระองค์สำคัญในเร็วๆนี้สองสามวันนี้ว่า ให้ไปรออยู่นั่นนะ ผมจึงได้มาว่ามาพักอยู่ที่มารออยู่นี่นี่เราก็ดูที่ว่าพักนี่พักยังไงแล้วก็ดูสภาพของศาลา ก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะเฝ้านะ ไอ้กระโถนนี่มันก็เป็นกระโถนดินนั่น เป็นอย่างนี้ล่ะ กระโถนดิน แล้วก็บอกไม้ไผ่ อยู่วางอยู่มุมเสาแล้วก็ดูที่ไหน ว่าเป็นที่สำคัญที่ควรจะเฝ้าบ้างอะไรบ้าง หรือว่าท่านสั่งมาให้เฝ้าจริงๆหรือมีความหมายอะไรบ้าง แล้วก็ดูที่ไหนไม่เห็นมีอะไร พอจากนั้นก็ เริ่มมา ท่านอาจารย์ชื่อว่าไงถามถามทำไมวะไอ้โอ้เวลาไปหาท่านอาจารย์เราจะได้บอกชื่อท่านทราบว่าเราก็หมดท่า ท่านเล่าให้ฟังหมดซะก่อนละรอบด้านเราหมด แต่ไม่รู้ว่าเราเป็นใคร เราก็เล่าถึงอาจารย์เนตรว่าไปจำพรรษาอยู่วัดป่าห้วยทรายกับอาจารย์มหาบัวว่ากันนะ อันนี้ท่านว่าจะไปกับอาจารย์มหาบัวอาจารย์ท่านท่านจะไปเยี่ยมแม่ท่านท่านไม่ให้ไปด้วย ท่านเลยมาทางนี้ว่างั้นนะท่านผ่านไปทางนี้แหละว่าไปไปทางภูเวียงว่างั้น แล้วผมก็เลยพักอยู่ที่นี่ แล้วมาจำพรรษาอาจารย์มหาบัวไม่ทราบอาจารย์มหาบัวตรงไหนนี่อาจารย์มหาบัวนั่งฟังอยู่นั่น <laughs> แล้วเดี๋ยวก็ย้อนกลับมาอีกแล้วที่นี่นะ แล้วท่านอาจารย์ชื่อว่าไงถามว่าทำไมท่านก็มีเหตุผลของท่านถามเวลา ไปหาท่านอาจารย์ท่านถามนะชื่อจะได้บอกท่านแล้วก็หมดท่าจำเป็นเลยต้องบอกพอบอกอ้าขึ้นทันทีเลยนะอุ้ยท่านอาจารย์พูดถึงท่านอาจารย์ตลอดเวลาเอาแล้วนั่น พูดเอาใหญ่เลยพระองค์นั่นก็ดี <coughs> พอตกค่ำก็ไปคุยกันกับท่านนั่นแหละ ท่านเล่าให้ฟังที่ว่าท่านสั่งพระให้มารอเนี่ยเข้ากันได้เลย อันสำคัญก็คือพระบอกเราก่อนนะที่ใช่ไหม เพราะท่านสั่งพระให้มารออยู่นี่ แล้วเวลาไปท่านก็เล่าแบบเดียวกันเลยเนี่ยที่ว่าท่านแม่นยำมากนะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรอะไรท่านรู้สึก ความรู้ของท่าน ทางนี้แปลกๆอยู่มากนะ อย่างเราจะไปหาท่าน ทีไรก็ตามไปวัดพระมงเพนนี่นะท่านจะบอกพระไว้เลยตอนเช้า วันนี้ท่านมหาบัวจะมาเยี่ยมนะเลย จะหนีไปห่างไกลนะให้อยู่ตามบริเวณนี้ว่า พอเราไปพระเยื่อเยี่ยเยี่ยอยู่นั่นแล้วอย่างนั้นแล้วโอ้ยมาจริงๆมีอย่างนั้นมีแต่มาจริงๆพอไปถึงท่านท่านก็เล่าให้ฟังแน่ว่า ท่านท่านสำคัญอยู่นะ อย่างที่ว่าจะพบกับเราที่ขอนแก่นนี่ก็เหมือนกัน มีอย่างนั้นตลอดท่านอาจารย์คำดี ทีนี้จะพูดถึงนั้นก็มามาเข้ากับนี่แหละเนี่ย ท่านเล่าให้ท่านเล่าให้ฟัง ที่ถ้ำกวางเนี่ย ท่านบอกท่านไปจำพรรษาอยู่ถ้ำกวางเนี่ยภูเวียงนี่ห้าปี ไปฝึกทรมานตัวเองอยู่นั้นห้าปีท่านมา นี่แหละที่นี่ก็มาถึงจังหวะที่เดินจงกรมอยู่หน้าถ้ำแล้วมีหนูตัวหนึ่งยาวขนาดนี้ เป็นหนูอะไรหนูคุกตัวเท่านี้ท่านว่างั้นนะ มันก็ มันออกมาจากรูแล้วก็มันก็มาหมอบดูเราอยู่นี่ตลอด เราก็เดินโยกมอยู่มันก็ดูอยู่สักเดี๋ยวมันก็ลงมาท่านว่านะ มันเหมือนคนนะ สักเดี๋ยวมันก็ลงมาลงมาจากนั้น มันมันก็มาหาทางจงกรมเราท่านว่านะ พอมาหาทางจงกรมเรา แทนที่มันจะไปไหนมันก็ไม่ไปเห็นไหม พอมาถึงทางกรมแล้วมันก็อยู่ที่นั่น อยู่ทางกรมแล้วก่อนท่านก็เดินไปเดินมาแล้วมันก็อยู่ของมันอย่างนั้นอ่ะมันจะไปไหนมาไหนคอยสังเกตดู ท่านก็เดินไปมาสักเดี๋ยว ท่านเดินจงกรมไป มันก็เดินตามท่านไปเลย อ่าหนูตัวนี้น่ะ พอเดินไปทางโน้นก็เดินตามไป พอเราหยุด หัวจงกรมเราหยุดมันก็หยุดท่านว่างั้นนะ พอเดินกลับมามันก็เดินกลับมาด้วย แล้วกลับไปกลับมามันก็กลับไปกลับมากับเรา <laughs> มันเหมือนคนท่านว่านะ เอ้หนูตัวนี้มันเป็นยังไงนะ ทีนี้พอเราไปหยุดเดินหยุดกลางทางแล้วหยุดมันก็หยุด แล้วไม่ไปมันก็ไม่ไปมันก็อยู่นั่นแหละท่านเลย เอาเอื้อมมือไปไปจับหางมัน มันเป็นยังไงหนูตัวนี้เลยเอื้อมมือไปจับหางมัน จับหางมันก็บืนบืนท่านว่างั้นนะมันไม่ดิ้นนะเพียงบืนบืนสักเดี๋ยวก็ก็หัน หันหน้ามา มาดมเรา มาดมดมดมแล้วก็บืนบืนแล้วก็ ก็หันหน้ามามาดมดมเราแล้วก็บืนไม่กัด พอเราปล่อยเขาก็อยู่นั่นแหละ พอเราเดินก็เดินตามไปเรื่อย เราก็คิดยังไงเอ้ยเหมือนว่ารำคาญว่างั้นกลัวเหยียบมัน พอมันเดินไปเดินมาตามอยู่ตลอดฉันว่า มันเลยหนีไป ตอนที่ก่อนจะหนีนั่น กำลังจะเริ่มมืด เสียงโถเสียงทางทางด้านตะวันตก เสียงซ่าซ่าซ่าเสียงใหญ่เสียงโตเต็มเป็นลักษณะเสียงยาวๆท่านว่างั้นนะไม่มีปุ่มตามตุ่มตามเป็นเสียงเสมอซ่าซ่าเอ๊ะมันเสียงอะไรนะเนี่ยมันเหมือนเสียงงู ถ้าว่างูมันกับพิลึกกึกกือมันงูใหญ่อะไรนักท่านว่างั้นนะ ถ้าเป็นเสียงอื่นมันก็ไม่เหมือนถ้าเป็นเสียงงูมันเสียงยาวๆ มันเหมือนแต่นี่มันงูกับงูอะไรนักหนาท่านว่างั้นเสียงดังมากว่า ทางเดินจงกรมเลย มันซ่าซ่าขึ้นมาใกล้ๆเนี่ยเอ๊ะมันยังไงอ่ะ พอขึ้นมาพอถึงนี่แล้วมันก็มาถึงหินเสียงดังนั่นก็เงียบไป ที่แรกมันมีใบไม้เสียงมันดังซ่าซ่าขึ้นมา พอมาถึงหินแล้วก็เงียบพอเงียบแล้วท่านก็เลยออกจากทางจงกรมไปจุดไฟมันกำลังเริ่มจะมืดท่านว่างั้นนะ เอาตะเกียงคมรั่วเนี่ยมาจุด จุดไปจุดมา มันก็ไม่ติดท่านว่างั้นนะ จุดไปจุดมา พอจุดตะเกียงเสร็จแล้วจะหิ้วตะเกียงนี่มาดูเสียงนี่มันไปยังไงวะมาที่ไหนได้งูนั่นน่ะมันมาขดอยู่ที่ทางจงกรมเลยกงกลางทางโอ้ยตัวเท่ากระโถนท่านว่ากองขนาดนี้ท่านว่า กองอยู่กลางทางจงกรมเลย มาดู <coughs> ท่านก็ไฟมาส่องดูมัน หัวมันโผล่มันมีสองตัว ตัวใหญ่ตัวเล็กมันพันกันอยู่นั่นแหละหัวมันมันพอโผล่ขึ้นมานี่ตัวนี้หัวโผล่ขึ้นมาตัวนี้หัวโผล่ขึ้นมาท่านก็ส่องไฟดูเขาก็เฉยเห็นว่างั้นนะ อ่ามันมาสูงมาอยู่ในที่นี่แหละกูเดินโยกรมนี่นะเขาก็เฉยเลย ไม่เคลื่อนนะ คู่พอเราจุดตะเกียงเสร็จมันขึ้นมาถึงนี่มันมาขดยังไงไม่รู้นะรวดเร็วมาก ตัวตัวหนึ่งมันก็ขนาดโอ้ย แข้งเราเนี่ยแข้งใหญ่ๆนี่แข้งเราตัวหนึ่งเล็กกว่านั้นหน่อย มันมันขดพันกันอยู่นั่นแหละจะหัวมันโผล่ออกมา พอจุดตะเกียงมาดูแล้วก็ โอ้ยนี่เดินจงกรมไม่ได้แล้วเนี่ยมันอยู่นั่นเฉยเลยนะ มันเหมือนอะไรกองอยู่นี่ กองใหญ่ท่านว่ากอง ท่านก็ มาดูเห็นมันอย่างนั้นแล้วท่านก็เลยเข้า เข้าที่ ไม่มาเดินละ ก็เลยนั่งภาวนา พอนั่งภาวนา พอสมควรได้ออกมาแล้วมาดูอีก ทีนี้เวลาเอาตะเกียงมาดูหายเงียบไม่เห็น มันไปไหนไม่รู้ พอเอาตะเกียงกลับไปรูมันอยู่ใต้ใต้เตียงคือรูมันอยู่ตรงนั้นเตียงครอบอยู่นี่รูมันอยู่ รู หินน่ะ ตัวหนึ่งตัวเล็กกันว่างั้นนะ พอกลับมานี่เห็นหางมันเนี่ยอ่ะนี่มันหางงูมั้งแล้วส่องเข้าไปตัวมันเข้าไปในรูแล้ว ยังเหลือแต่ส่วนหางมันแต่ตัวใหญ่ไม่เห็นเลยท่านว่า เราก็เลยขึ้น บนเตียงอยู่ข้างบน แล้วพอตื่นเช้ามาหายเงียบเลยจากนั้นไม่ไม่ได้ดูมันอีก ตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งกลับไม่เคยเห็นงูสองตัวอีกเลยท่านว่า มันแปลกประหลาดมากตั้งแต่หนูตอนนั้นมาท่านว่างั้นนะ หนูตอนนั้นเดินจงกรมเหมือนคนนะ เราพอพูดอย่างนี้เราก็ทำให้สะดุด เรา ถ้าว่าเราพอเราลึกได้แต่ก่อนเราจะ เรานึกว่าเราไม่นึกว่าเราจะมีลูกศิษย์ลูกหามากอย่างทุกวันนี้นะ ถ้าเราเราพอจะรู้ได้ว่าเราจะมีลูกศิษย์ลูกหามากก็ก็จะได้บอกท่านว่าให้จับหนูตัวนี้ไว้อย่าว่างั้น คือจับหนูไว้อะไรไปสั่งสอนพวกขี้เกียจภาวนาว่าคือ ตั้งแต่หนูมันเดินเดินจงกรมได้พวกนี้พวกขี้เกียจเดินจงกรมท่านเดินจงกรมมันก็เดินกับท่านกลับไปกลับมาก็เดินพวกนี้ท่านเดินจงกรมมันนอนแข่งท่านเนี่ยพวกนี้นะมันมันอย่างนั้นดีเราเลยเสียท่าตอนนี้ไม่ ไม่ไม่ได้พูดกับท่าน เข้าใจไหมล่ะพวกขี้เกียจนี่ <laughs> หนูมันเดินจงกรมกับท่านสบายเอาเรานอนแข่งท่านไม่ฟังไม่ได้นะ อย่างนั้นแหละไอ้เรื่องเรื่องสัตว์ มัน มันแปลกประหลาดนะ เราไปคาดมาได้นะเรื่องความแปลกประหลาดความอัศจรรย์ที่มันจะเกิดจะมีขึ้นมานั้นมันไม่อยู่ในความคาดหมาย อย่างหนูเนี่ยเดินจงกรมกับคนมีอยู่ใช่ไหมล่ะมันก็เดินอย่างนั้นท่านว่า โอ้ยแปลกเหลือเกินนะท่าน เอาไปเราทดลองทุกอย่างท่านบอกทดลองมันทุกอย่าง ไปเราเดินจงกรมไปไปหยุดกลางทางมันก็หยุดอยู่นั่นด้วยเรา พอเราไปมันก็ไปด้วย เรากลับมามันก็กลับมาด้วยเดินไปเดินมามันก็ตามไปด้วยอย่างนั้นแหละกลับไปกลับมา ยศอยู่ตรงไหนมันก็อยู่ตรงนั้น แล้วเวลาไปจับหางมัน จับหางมันก็บืนบืนแล้วก็มาดมเราดมแล้วก็บืนบืนพอเราปล่อยหางมันก็อยู่นั่นเสียพอเราไปมันก็ไปด้วย <laughs> ว่างั้นล่ะ โอ้ยน่ารักท่านว่านะหนูตอนนี้ก็ไม่เคยเห็นว่าน่ารักระวัง นั่นแหละเป็นยังไงล่ะมัน มันเคยมียังไงล่ะ แล้วท่านจะมาโกหกได้ยังไงฟังสิโอ้ยมันแปลกประหลาดนะท่านมาหานะหนูตัวนี้นะท่านว่างั้น มาที่แรกมาโผล่ออกรูอยู่นั่นแต่ก่อนนะจากนั้นก็ออกลงจากนั้นมา มาก็มาหาทางกรมเรา นี่เราเดินจงกรมไปมันก็ไปกลับไปกลับมาด้วยเลย มันแปลกท่านว่างั้น ท่านไปอยู่นั่นถึงห้าปี ท่านบอกว่าอยู่ถ้ำกวางในห้าปี ท่านดูว่าท่านไม่เอาใครไปด้วยนะ นิสัยท่านเป็นนิสัยเด็ดอยู่ด้วยนะ ท่านจะกำดีท่านเด็ดมาก ท่านพูดถึงเรื่องนิสัยเดิมของท่านเคยเล่าให้ฟังแล้วไม่ใช่หรือ นั่นแหละนิสัยเดิมกันโอ้เวลาท่านท่านแก้นิสัยนั้นแก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือแต่ก่อนท่านเด็ดเดี่ยวดุ คือคนเด็ดเดี่ยวมักจะใจร้อน เด็ดขาดดุก็เข็ม ท่านบอกว่าท่านแต่ก่อนท่านไม่เป็นอย่างนี้นะผมไม่เป็นอย่างนี้นะท่านมาหาท่านว่างั้นนะ คือดูท่านเหมือนผ้าพับไว้ตลอดเวลา ไม่เคยเห็นท่านดุองค์ไหนพระเณรนะ ท่านบอกว่าแต่ก่อนท่านไม่เป็นอย่างนี้ ท่านดุมันว่างั้นนะคือตามอารมณ์ของเจ้าของ ดุ เอาตามใจ นี่พักอยู่ที่วัดสัทธรวมโคราช เหตุที่จะได้สะดุดใจและดัดแปลงนิสัยเจ้าของเสียใหม่ก็เนื่องจาก เณรเย็บผ้าผิดว่า มันเลยผ้าเอามาใหม่ตัดแล้วกันเย็บผ้าเณรเย็บผ้าผิด พอเณรเย็บผ้าผิดแล้วผ้าใหม่ๆแล้ว มาดูดูเย็บผ้าผิดแล้วฉีกผ้าต่อหน้าเณร ผ้าใหม่ๆนั้นนะ ฉีกผ้าสบง ผืนเย็บใหม่นั้นนะ ต่อหน้าเณร เณรก็ร้องไห้นะท่านว่า พอเย็บพอฉีกผ้าขาดแล้วเณรนั่งก้มหน้าแล้วร้องไห้เลยสะดุดใจกึกเลยท่านว่า แล้วก็มาเทียบถึงนิสัยของเรา ที่มันจะเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ของดีนี่เณรนี่เสียใจมากว่า ถึงขนาดร้องห่มร้องไห้เพียงสบงผืนเดียว เราทำไมถึงให้กระทบกระเทือนนิสัยนี้ถ้าหากว่าเราไม่แก้มันจะลุกลามไปมากยิ่งกว่านี้นะเห็นไหมท่านแก้ท่าน นี่แสดงให้เห็นแล้วว่าเณรนี่เสียใจเอามากทีเดียวถึงขนาดร้องไห้เพราะเราฉีกผ้าต่อหน้าเณร เมื่อทำประชดเณรว่า นี่ถ้าว่าเราไม่แก้นิสัยอย่างนี้แล้วต่อไปนิสัยนี้มันก็ยิ่งแก่กล้าเข้าไปตามเจ้าของว่าจะแก้มันตั้งแต่บัดนี้ต่อไปนิสัยอย่างนี้จะมาใช้จะไม่เอามาใช้อย่างเด็ดขาดตลอดวันตายท่านว่างั้นนะ ตั้งแต่นั้นทำความเด็ดขาดกับตัวเองจึงได้เปลี่ยนตั้งแต่บัดนั้นมาจนกระทั่งทุกวันนี้นะทำมาหาว่างั้นแต่ก่อนผมไม่ได้เป็นนิสัยอย่างนี้นะ นิสัยผมดุเด็ดว่า เดี๋ยวนี้ใครจะว่าไงผมก็เฉยว่าแล้วเป็นจริงๆไม่เคยเห็นท่านดุใครเลย เนี่ยท่านท่านแก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เรานี่จะแก้ได้เวลา รู้ไม่เวลาหนูไม่มาเพ่นพ่านนะ ถ้าเวลาหนูมาเพ่นพ่านนี่แมวจะตะปบทันทีเลย มันไม่แก้นะมีแต่จะจะมีแต่จะปบเลยเรามันแก้แบบนั้น <laughs> ท่านแก้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจารย์คำดี เวลาไปคือ พระจะเล่าให้ฟัง คือเรื่องของท่านอาจารย์นี่ท่านจะต้องเอาขึ้นธรรมาสน์ พร้อมเลยท่านว่างั้นนะ ขึ้นธรรมาสน์ยังไงวะ ถ้าการแนะนำสั่งสอนพระเดชเหล่านี้นะ ไม่ขึ้นเรื่องเราไม่ขึ้นเรื่องเราตอนต้นต้องขึ้นตอนปลาย ขึ้นก็เอามาสอนพระเณรไม่ใช่อะไรนะ คือท่านไม่ดู นี่ถ้าไปอยู่กับท่านมหาบัวพวกนี้แตกวัดเลยท่านนะถูกท่านขนาบว่างั้นนะ คือท่านไม่ดู <laughs> ไม่เอาตอนต้นท่านก็เอาตอนท้ายรู้สึกจะไม่เว้นท่านว่างั้นนะประชุมพระทีไรจะมีเรื่องท่านอาจารย์ขึ้นทุกที <laughs> มันว่างั้นนะ แล้วก็ตอนหนึ่งก็นี่ละ ตอนที่พักที่ว่า วัด วัดป่าศรีสารนี่นะ คือไป แล้วตอนเช้าจัดอาหารที่มันขบขันนะ ท่านกระซิบพระท่าน พอไปพอไปถึงแล้วกลางคืนคุยกันนะตอนเช้ามาบิณฑบาตมาแล้วก็นั่งท่านก็นั่งอยู่ห่างๆกับเราพอเราเป็นองค์ที่สองเนี่ย เวลาจัดอาหารพระเณรก็ตามนิสัยของพระเณรนั่นแหละ อืมเพ่งพ่านเพ่งพ่านธรรมดา เราก็นั่งธรรมดาธรรมดา จัดอาหารแจกอาหารปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บถ้าแจกไปไปไปใกล้ๆท่านมาท่านจะกระซิบ ทีนี้เราไม่ได้ยินเราไม่ใช่คนหูหนวกนี่ว่า ให้ระวังนั่นนะว่า เตือนด้วยให้ระวังนั่นเสือรู้ไหม <laughs> เฮ้ยขบขันนะให้ระวังนะเดี๋ยวเสือรู้ไหมนั่นนะว่า แล้วองค์ไหนไปแจกไปใกล้ๆท่านท่านจะกระซิบนะอืม โอ้คือเวลาไปจัดอาหารต่อหน้าท่านท่านจะกระซิบเบาๆนี่เรานั่งเราก็ได้ยินเราไม่ใช่หูหนวกนะให้ระวังนั่นนะรู้ไหมนะว่าเสือนั่นนะ <laughs> แล้วก็กันดีนะว่าเสือรู้ไหมพระเณรก็ต่างคนต่างระวังอ่ะ อืม พอเวลาออกจากเราไปแล้วเรียกพระเณรมาสอนนะ ให้ให้รู้นะว่าอาจารย์ถ้าถ้ามหาบัวมันใช่พระเล่นๆนะทุกอย่างพร้อมหมดนะขึ้นไปหมดเลยนะ ท่านมาอย่างนั้นเห็นท่านนิ่งว่าท่านเป็นตุ๊กตาเหรอว่า <laughs> ว่างั้นจึงได้เตือนว่าเณรไว้ว่า เดี๋ยวท่านจะเขกหลงทิศไปทั้งเราด้วยถูกเขกว่ะเนี่ย คือว่าเราเป็นผู้สอนลูกศิษย์เหลวไหลท่านจะเตือนถึงเราความหมายว่างั้นพระเณรจึงมาเหลวไหลอย่างนี้ท่านเอาพระเณรไปสอนอบรมเวลาเลยพักอยู่ที่นั่นให้ระวังให้ดีนะว่า <laughs> เรายังไม่ลืมนี่ก็พระมาเล่าให้เราฟังท่านไม่เล่าเลย พระที่คุ้นกันเราก็มาเล่าให้ฟังโอ้ท่านอาจารย์เรียกพระไปสอนอบรมเฉพาะเฉพาะ เรื่องเกี่ยวกับเรา นี่ท่านมาองค์เดียวเห็นไหมเนี่ยว่าว่างั้น ท่านมาองค์เดียวไม่ใช่มาแบบธรรมดานะให้ระวังให้ดีว่า <laughs> ว่าอย่างนี้นะ ขบขัน ท่านเมตตามาก สำหรับกับเรานะท่านจะทำดีท่านเมตตามาก